สวัสดีครับ ได้อุปกรณ์ชาร์จรถนะครับ EV นะครับมาใหม่นะครับ ซึ่ง ผู้ผลิตนะครับส่งมาให้ลองใช้ดูตัว ปลั๊กตัวนี้จะเป็นปลั๊กแบบโซนยุโรปนะครับ ซึ่งมันจะมีแค่2ขาแบบนี้ จริงๆมันมีตัวให้ต่อขาที่3หรือขากราวนั่นเอง พอมันไม่มีขากราวเนี่ยก็เลยยังไม่มั่นใจนะครับในการจะเอามาใช้อย่างเต็มที่นะครับ ก็แค่เสียบลองดูนะครับ เป็นหลักชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับ ยังไม่กล้าปล่อยทิ้งมันไว้ทั้งคืนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะว่าเราจะแก้ไขมันยังไงต้องซื้ออุปกรณ์อะไรมาติดตั้งเพิ่มจริงๆแล้วอุปกรณ์เนี้ยมันน่าจะต้องแถมมานะครับ จากผู้ผลิตหรือผู้ที่ เป็นโรงงานผลิตตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูนะว่าถ้าไม่มีขากาวพวกนี้มันจะมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ มาพูดถึงปัญหานะครับ ในกรณีที่เราชาร์จรถยนต์แล้วมันไม่มีกราวเนี่ย ถ้าเกิดไฟมันรั่วขึ้นมานะครับ ไฟจะไม่มีที่ระบายเนาะลงไปในดินนะครับ ไฟอาจจะไหลผ่านลงตัวถังหรือ ท่านหนักกว่านั้นคนไปแตะอยู่นะครับ ไฟมันก็จะไหลผ่านคนนะครับ หลายคนคิดว่า เสียบแล้วใช้งานได้ก็โอเคแล้ว แต่จริงๆแล้ว ภายในอุปกรณ์ชาร์จเนี่ยมันจะมีตัวตรวจสอบกราวด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปเสียบให้ดูนะครับ ถ้าไม่มีกราวเนี่ยเครื่องบางรุ่นที่ safety มากๆนะครับ มันก็จะไม่เริ่มชาร์จหรือไม่เริ่มทำงานนะครับ แต่รุ่นนี้รับประกันแน่นอนว่าเสียบแล้วทำงานนะครับ เพราะผมลองมาแล้วนะครับ หรือถ้าชาร์จได้ก็อาจจะมีความเสี่ยงนะ ผมก็เลยไม่กล้าใช้มันเต็มที่นะครับ คราวนี้ถ้าเราเอาไปใช้แล้วเนี่ยมันจะเกิดผลกระทบอะไรได้บ้างนะ มันอาจจะไปกระทบ ต่อระบบ BMS นะครับ Battery Management System นะครับ ก็คือตัวที่ควบคุมการชาร์จไฟนะครับ หรือระบบสื่อสารระหว่างรถกับหัวชาร์จนะครับ หรือเซ็นเซอร์บางตัวอาจจะเพี้ยนไปได้ถ้าไฟมันรั่ว เข้าไปหาระบบนะครับ ซึ่งมันก็จะส่งผลใน ระยะยาวนะ ถ้าเราใช้รูปแบบนี้เป็นประจำ ผมก็เลยต้องไปหาไอ้ตัวนี้มานะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวแปลงนะครับ จาก2ขาเป็น3ขานะครับ ดูลักษณะของมันก่อน ตัวนี้ เป็นตัวแปลงหน้าตาเป็นแบบนี้ ด้านบนมันจะมีตัวโลหะอยู่ เพื่อที่จะให้กราวเนี่ยตัวข้างบนตัวนี้เราก็ต้องดูก่อนนะครับว่าตัวหัวสามขาของเราเนี่ยมันเป็นเหล็กแล้วก็มีผ่าเข้าไปแบบนี้หรือเปล่านะครับ ผ่าเข้าไปแบบนี้หรือเปล่า นะ ถ้ามีนะครับ ถ้ามีมันก็จะค่อยเข้ากันใช้กันได้นะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วแปลงเสร็จก็ยังไม่ส่งผลอะไร 100% นะเราต้องเช็คด้วยว่าบ้านเรามีสายดินจริงๆไหมนะครับ สายดินมันต่อถูกต้องหรือเปล่านะเดี๋ยวมันมีเครื่องเช็คสายดินอีกนะครับ ทีนี้มาดูต่อวิธีการใช้การใส่ก็ประมาณอย่างนี้นี่นะครับ สวมเข้าไปในช่องของมันในรูของมัน ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปสัมผัสคอนแทคกัน จบแค่นี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เอาไปสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยนะครับ แบบนี้นะครับ เวลาแบบนี้นะครับเราจะเช็คกราวนะครับหรือสายดินว่ามันโอเคอยู่หรือเปล่า หรือมันมีหรือเปล่านะครับเราจะใช้ตัวนี้นะอุปกรณ์ลักษณะแบบนี้หาซื้อได้ในอินเทอร์เน็ตนะ ก็เสียบเข้าไปแล้วก็ดูค่านะครับ พอเสียบปุ๊บเห็นสีเขียวเนี่ยสบายใจได้ก่อนว่ามันโอเคนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ทุกรุ่นขึ้นแบบนี้นะครับ เราดูสัญลักษณ์ตัวนี้ก่อน จุดแดง2จุดแล้วก็ดำเราก็มาอ่านตรงนี้ครับ จุดแดง2จุดแล้วก็ไม่มีสีเนี่ยก็คือปกตินะครับถ้ามันไม่มีกราวเนี่ยมันจะ ไฟมันจะดับ2ดวงแล้วมันจะติดแค่ดวงเดียวนะครับแล้วทีนี้มาดูด้วยว่ากาวเนี่ยมันโอเคไหมอยู่ค่าตรงนี้นะครับ ถ้าค่าตัวนี้ต่ำๆนะครับก็คือดี ถ้า ขึ้นไป 2.5 หรืออะไรอย่างนี้ขึ้นไปมันก็แสดงว่าตัวกาวมันมีอยู่แต่มันมีปัญหานะครับ ก็ดูแค่นี้คร่าวๆก่อนถ้าดูแบบนี้ได้ก็โอเคนะครับ คราวนี้ผมจะให้มาดู ก่อนใส่กับหลังใส่นะตัวนี้มันมีตัวเช็คสายกาวนะตัวสายกาวเนาะ เพราะฉะนั้นเราลองดูอันนี้ไม่มีกราวนะครับไม่ได้ใส่กาว เพราะฉะนั้นเราเสียบเข้าไปปุ๊บ ตรวจดูนะ เห็นไหมครับตรงนี้มันจะขึ้นมาว่าไม่มีกราวนะ เพราะฉะนั้น ไม่น่าใช้ถ้าไม่มีกราวแบบนี้ก็ถอดออกก่อนใส่ใหม่ก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมติดตั้ง อุปกรณ์เข้าไปแล้วนะครับ ก็เสียบเข้าไปปกตินี่แหละ เดี๋ยวมาดูกัน มาแล้ว <laughs> นี่นะครับกราวมาแล้วนะครับ ประมาณอย่างนี้ทีนี้เวลาถอดนะครับเนื่องด้วยมันไม่เป็นชิ้นเดียวกันอย่าดึงตรงนี้นะครับ ให้ดึงทั้งชุดนี้จับตัวสีขาวนี้ดึงออก มาเช็คทีกาวยังอยู่นะ ดึงออกนี้ ทั้งชุดแบบนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะประมาณเท่านี้นะครับ ก็จะได้เห็นว่าวิธีการแก้ไขสำหรับตัวปลั๊กที่มันไม่มีกราวเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมา เล่าให้ฟังต่อนะครับ ในเรื่องของการใช้งานชุดนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ